สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ผมพามาชมกล้วยครับพี่น้อง เรื่องกล้วยกล้วยนะครับ ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับ พี่น้องปีนี้กล้วยออกเยอะนะครับ ลูกใหญ่ ๆ เกรดส่งออกนะครับ พี่น้องราคาย่อมเยานะครับ3 V 100 4 V 100 5 V 100นะครับ ถ้า3 V 100ก็จะลูกใหญ่หน่อยนะครับ แต่ถ้าอยากได้พิเศษนะครับหวีละ50 บาทลูกเท่าแขนนะครับ พี่น้องใครที่อยากได้กล้วยนะครับ FC ที่อยู่ตำบลตาจันนะครับ ก็ติดต่อแอดมินได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะซื้อไปให้นะครับพี่น้อง
สวยครับ
โอ้โหกล้วยราคาถูกมากเลยครับ
ใช่ค่ะ ถูกแบบคนสวนใต้ค่ะ
อืม
ตายบ่ฝืน
หวีงามๆเลยนะครับ3หวี100ครับ
มาแม่ อันนี้50 บาท อันนี้3 วีร้อย
หวีละ 50 บาท หวีละ50 บาทเกือบเท่าแขนนะครับ
เท่าแขนเลยพ่อ
<laughs>
แกจัดพ่อ
มันต้องไปไซส์เนี่ย
ใช่
FC ที่ดูอยู่ใครอยาก
แกจัดเลย
ได้กล้วยนะครับ กล้วยเขียว
แม่จะฉาบจะอะไรได้หมดเลย
หวีงามๆนะครับพี่น้อง
กล้วยหอมทองเลยครับสวยๆเลย
เออ
จ้ะนี่อันนี้ 40แม่
หอมทองอัพโปรโมทหน่อยครับ หอมทองสวยๆเลยครับพี่น้อง FC ที่ดูอยู่นะครับ ในตำบลตาจันถ้าใครอยากได้กล้วยนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาซื้อที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นเทศกาลกล้วยนะครับ พี่น้อง <laughs>
ดูป้ายก็ได้พี่ถ่ายป้ายก็ได้
ที่มันนั่งไป
นี่ครับ กล้วยหอมทองนะครับ เกรดส่งออกอำเภอเสิงสางนะครับ พี่น้อง
ใหญ่ๆเลยพี่
หวีใหญ่ๆเลยครับ นี่หวีเท่าไรครับเนี่ย
50 บาทเลย
50 บาท ถ้าชอบเล็กน้อยก็3หวี100นะครับ
ใช่ครับ
แต่3หวี100นี่สำหรับ
นี่จ้ะ
ผมก็คิดว่าไม่น้อยนะครับนี่3หวี100นี่ใหญ่มากเหมือนกันนะครับ แต่ใครชอบแบบลูกเดียวจุกครับ ต้องแบบนี้เลยครับ ลูกเดียวจุกเลยครับเนี่ย ไม่ต้องกินข้าวกินน้ำแล้วครับ กินแต่กล้วยอย่างเดียว สุด
ฮัลโหลนี่แหละลายตาแล้ว
5 หวีร้อยก็มีนะครับเนี่ย5 หวีร้อย
เมื่อวันนี้ จ่ายค่าชม ไอ้เขาแรกเขาบอกมาการไอ้ที่บอกว่านั่นปวดแขนเนี่ยปวดไอ้ยกมากปวดแขนพ่อแม่เอาหน้าใส่อะไร40 บาท
นี่ครับ
ไอ้หน้าขวดละ5 บาทขอบคุณนะค่ะตอนขายไม่ได้
นี่4 หวีร้อยค่ะ อันนี้3 หวีร้อยค่ะ
3 หวีร้อย4 หวีร้อย5 หวีร้อยนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ลูกเท่าแขนนะครับ
สวยมากเลยค่ะ
เมื่อวานก็ซื้อไปแล้ว3 หวี
ค่ะ
กินลูกเดียว
เอาซื้อ
อิ่มฮอดเขา
อย่าซื้อลูกใหญ่เด้อ
อืม
ลูกเล็กๆพอดี ได้มาซื้อใหม่วันหลัง
<laughs>
ซื้อลูกใหญ่กินข้าวไม่ได้เลยล่ะ สามลูก
เนี่ยพี่น้อง ดูนะครับ ชาวตำบลตะจันนะครับถ้าใครอยากได้ก็ ฝาก แอดมินมาก็ได้นะครับเดี๋ยวมาซื้อให้ครับพี่น้อง
ค่ะ
เป็นกล้วยมาจากเสิงสางนะครับปีนี้เนื่องจากฝนดีก็เลยออกเยอะนะครับพี่น้อง3 หวีร้อยนะครับเนี่ย
3 หวีร้อย 4 หวีร้อย 5 หวีร้อยนะคะ ชอบไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลือกได้เลยค่ะ
4 หวีร้อยก็มีนะครับ
5 หวีร้อยก็มีนะคะ ตามไซส์เลยค่ะ คนชอบกินกล้วยเล็กกล้วยใหญ่ตามเลย
5 หวีร้อยก็ยังมีนะครับเนี่ย
จ้าตามไซส์เลย ลมมันแรงใส่ไม่อยู่ตั้งไม่อยู่
ขายหมดไหมเนี่ย
จ้ะหมดค่ะ
หมด
หมดทุกคนเลย
เดี๋ยวนี้ข่าวมันกระจายไปไกลแล้วคนก็มาเยอะแล้วเขาหลับไปขายต่อก็ได้ไง
จ้าจ้ะนั่นแหละ ได้ค่ะนั่นแหละพอดี อันนี้ มันเป็นบางดินค่ะดินบางทีเป็นดินลูกรังแล้วก็น้ำท่วมน้ำแฉะมันก็จะเครือไม่ค่อยใหญ่ จะเป็นเครือเล็กๆก็ลูกหวีก็เลยเล็ก เป็นตามแปลงค่ะเป็นตามแปลง
ใครมาเห็นก็ต้องซื้อนะครับแบบเนี้ย
แล้วแต่แปลงไหนดินเขา เขาส่งได้นะ
โอ้โหนี่คันนี้อัดมาเต็มเหยียดเลยครับเนี่ย3 หวีร้อย 4 หวีร้อย 5 หวีร้อยครับพี่น้อง กล้วยล้วนๆครับ ไม่ต้องไปบ่มนะครับวางไว้เฉยๆพอครับพี่น้อง เช้ามาสุกเลยครับ
50 บาทก็มีนะจ๊ะ
แม่ลันกล้วยหอมทอง
เสริงสางจ้าประจำอยู่ศาลากลางมา3-4
เสริงสาง
ปีแล้ว
อืม
อันนี้จะขายตลาดปันน้ำใจทุกวันศุกร์
อืม โดยปกติขายออกจากสวนเนี่ยเท่าไหร่ครับ
มันตามช่วงมันขึ้นลงค่ะ
อ๋อตาม
ช่วงนี้ก็ลงก็ต้อง ส่งบริษัทกับหวีละ35 บาทเหมือนกัน
เอ่อ
หวี A นะคะ B ก็30ลงมาตามไซส์ค่ะ
อืม อ๋อ
รวมเป็นตกเกรดก็ตามเกรดกิโล5 หวีร้อยด้านนี้นะคะแม่ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลือกได้เลยค่ะ ลูกพอดีทานหมดแล้วแต่คนชอบนะคะ คุณภาพรสชาติอร่อยเหมือนกันหมดนะคะกล้วยเสริงสาง ไม่ว่าแต่ลูกเล็กลูกใหญ่ รสชาติเหนียวหนึบค่ะ
อยากได้เล็กอยากได้ใหญ่เลือกเลยจ้าเลือกเลยยังเหลืออีกเยอะ มาดูแม่ดูก่อนแม่
มาดู
FC นะครับถ้าใครอยากกินกล้วยก็เชิญเลยนะครับหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้แอดมินก็ มาแนะนำให้ทุกคนมาช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ
นี่ก็เริ่ม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับช่องข่าวชาวบ้านนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ